สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้อีกหนึ่งสุดยอดรถใหม่น้อยน้อยจัดน้อยจริงๆนะครับ และก็ที่สำคัญเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ และนี่ก็คือ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ New Model ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นรถคันแรกๆเลยนะครับที่ปล่อยออกสู่ท้องถนนเพื่อใช้งานจริงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเรายังคงเห็นได้น้อยมากๆจริงๆบนท้องถนนนะสำหรับโมเดลนี้นะครับ และนี่น่าจะเป็นคันแรกของมือสองเลยนะครับที่ออกสู่ตลาดนะครับ คันนี้คือ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ไม่ใช่ระบบ e-Clutch นะครับ เพราะว่ารุ่น e-Clutch ยังไม่ได้ถูกจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สภาพรถค่อนข้างที่จะบอกว่ามันคือป้ายแดงได้เลยนะครับ แค่เลขไมล์อาจจะขยับไปที่เท่าไหร่เดี๋ยวลองมาดูกันที่หน้าจอนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ซื้อเงินสดมือเดียวป้ายแดงมานะครับและก็ต้องบอกว่าไมล์น้อยมากๆมากจริงๆนะครับทุกๆคนไปดูครับว่ารถคันนี้วิ่งกี่กิโล หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลแท้ๆนะครับรถคันนี้คือรถซื้อเงินสดมือเดียวป้ายแดงนะครับมีเล่มทะเบียนเรียบร้อยประกันชั้นหนึ่งยังคงเหลืออยู่อีกสิบเอ็ดเดือนนะครับสำหรับคันนี้และก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้คือสีเดิมแท้ไม่มีอุบัติเหตุใดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะบอกก่อนว่ามันสวยมากจริงๆขนาดฝาถังตะกี้ที่เปิดให้ชมยังเห็นเลยไหมครับว่ามันใสมากนะครับประกับไฟด้านซ้ายถูกเปลี่ยนใหม่นะครับให้มีจอยสติ๊กสำหรับการควบคุมการทำงานและปรับฟังก์ชันต่างๆของหน้าจอได้ละเอียดและแม่นยำมากขึ้นนะครับแผงคอใหม่หัวโช้คใหม่นะครับดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ หกห้าศูนย์ โมเดลนี้นะครับในส่วนของการดีไซน์ไฟหน้านะครับต้องบอกว่าโมเดลนี้ไฟหน้าสว่างมากมากจริงๆนะครับก็อันนี้คือชอบเลยชอบมากนะครับสำหรับการขับขี่ยามค่ำคืนที่ไฟสว่างขนาดนี้นะครับ จะให้เพื่อนๆได้เห็นรายละเอียดนะครับว่ารถคันนี้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจานเบรกที่ยังมีรอยกลึงจากโรงงานนะครับแทบจะยังไม่ถูกใช้งานเลยนะครับสำหรับความใหม่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าจะเอาใหม่กว่านี้คงจะต้องเดินไปที่ Honda Big Wing แล้วก็ซื้อรถใหม่ป้ายแดงศูนย์โลกันเลยนะครับผ้าเบรกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผ้าเบรกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปั๊มเบรกเดิมคอท่อสวยใสแล้วก็ติดตั้งการ์ดหม้อน้ำของ เอช ทู ซี มาจาก Honda Big Wing ในวันออกรถป้ายแดงเรียบร้อยบริเวณรายละเอียดเครื่องฝั่งขวานะครับก็จะเห็นว่าบาร์โค้ดตั้งแต่วันออกรถยังคงแปะอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่เคยถูกน้ำยังไม่เคยถูกล้างรถใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือมีแค่ฝุ่นนะครับที่อยู่บนตัวรถนะครับตำแหน่งพักเท้าเดิมเซ็นเซอร์พักเท้าทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และไร้ริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับและนี่ก็คือความใหม่และใสของตัวรถคันนี้นะครับที่เพื่อนๆได้เห็นไปพร้อมๆกันในส่วนของบริเวณด้านล้อหลังนะครับก็จะเห็นเลยว่าปั๊มเบรกผ้าเบรกจานเบรกจาน เอ บี เอส Sensor นะครับทุกๆอย่างแม้กระทั่งน็อตหางปลาตั้งโซ่น็อตเพลาหลังทุกอย่างคืออยู่ในสภาพที่สวยหมดนะครับและมาบริเวณด้านล้อหน้านะครับแกนโช้คกระบอกโช้คบังโคลนหน้าทุกอย่างคือเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสติกเกอร์ลายใหม่นะครับที่จะมีความคล้ายตัว สาม อาร์ ของ พัน ซีซี มากๆนะฮะ บริเวณด้านซ้ายนะครับของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเห็นว่าทุกอย่างคืออยู่ในตำแหน่งของเดิมโรงงานสุดๆเลยนะครับ มีความดำเงาสวยและที่สำคัญคือคันนี้ติดตั้ง Quick Shifter แท้ตรงรุ่นจากศูนย์ในวันออกรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจในคันนี้นะครับ รายละเอียดด้านข้างนะครับ บริเวณบังโซ่ สเตอร์หลัง โซ่ น็อตทุกตัวหางปลาและน็อตเพลาหลังนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วว่ามันมีความใหม่นะครับ เหมาะสมและคู่ควรกับความเป็นป้ายแดงของคันนี้มากๆนะครับ ว่าสภาพใหม่จริงๆ แม้กระทั่งป้ายที่ติดรถตั้งแต่วันออกรถสู่โลป้ายแดงยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ รถคันนี้ยังไม่เคยถูกแปะป้ายทะเบียนลงไปที่ตัวรถเลยนะครับ และก็ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่นะครับ เบาะสองตอนสามารถยกถอดได้นะครับ ทั้งสองชิ้นนะครับผม หลายๆคนอาจจะเริ่มชอบแล้วใช่ไหมครับสำหรับรถคันนี้ จริงๆเราก็จะบอกว่ามันคุ้มจริงๆนะสำหรับใครที่กำลังเลง หกห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบสี่ ไว้สักคันหนึ่งเพื่อใช้งานเนี่ยครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ ที่จะทำให้ท่านประหยัดเงินไปได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังเลงและมองหาที่จะออกโมเดลนี้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ และเป็นคันแรกของโมเดลนี้ในตลาดมือสองเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคนโมเดลใหม่มันหล่อจริงๆนะครับ ที่สำคัญนี่จะบอกว่าขอท่อใหม่ กาดหม้อน้ำ เอช ทู ซี ใหม่จากศูนย์เป็นสแตนเลสแท้และรังผึ้งหม้อน้ำไม่เคยล้มแน่นอนนะครับ ใต้แผงคอคือสวยหมดนะครับน็อตเดิมทุกตัวกระบอกโช้คสวยเป๊ะสวยกริบเลยนะฮะ ได้ feel รถป้ายแดงจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ และนี่ก็คือเอกสารที่มากับรถนะครับ จะเป็นกุญแจสองดอก book service คู่มือและประกันภัยชั้นหนึ่งก็ยังคงมีให้ด้วยนะครับ มาดูใต้เบาะกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีความใหม่ขนาดไหนนะครับ เครื่องมือก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เคยถูกแกะนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่าว่ารถวิ่งร้อยโลเสียงจะนุ่มนวลขนาดไหน เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนเสียงนุ่มสุดๆเลยใช่ไหมครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนั่นหมายถึงเราจะประหยัดเงินไปเกือบ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการออกรถลองมาดูคันนี้ก่อนได้คันนี้ติดตั้ง Quick Shifter แล้วกาดหม้อน้ำประกันภัยชั้นหนึ่งภาษีพรบกุญแจสองดอก book service คู่มือทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ทุกบริษัทเลยใครที่สนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาด้านท้ายคลิปนะครับและเจอกันนะครับสวัสดีครับ